อันยองครับก็ขอกล่าวสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ หกเก้าห้า อีกเช่นเคยนะผม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะของเซิร์ฟเวอร์ หกเก้าห้า นะผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว support จีนอส UR นะผม เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่นะ support ที่เพิ่งไปเนี่ยเป็น support Hellfire Flame นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยจำอะไรเท่าไหร่นะ ก็น่าจะเป็น support Hellfire Flame นะผม <coughs> แล้ววันนี้เนี่ยวันที่ สิบเอ็ด นะ ก็พลังผมนะก็อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ พันด่านก็อยู่อันดับที่ สามร้อยสี่สิบสี่ นะผม ตัวละครสุดแกร่งนะอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แล้วกิลนะผมอยู่อันดับที่ ห้า ของเซิร์ฟเวอร์นะผม ซึ่งวันที่ห้า เอ้ย วันที่ สิบเอ็ด เนี่ย ผมไม่ได้ดันอะไรมากนะ เพราะว่าเนี่ยผมอ่าดองของไว้รอเลเวล ห้าสิบห้า อยู่นะ ผมก็ดองพวกแบบอันนี้นะ เป็นการ์ดฝึกต่อสู้นะผม <coughs> มันจะเป็นแต่ละการ์ดนะ อืม ผมก็ดองได้ประมาณประมาณนึงแล้วนะผม แล้วก็เวล ห้าสิบห้า เนี่ย มันจะปลดฝึกสายนะ ซึ่งผมแบบบอกเกือบทุกคลิปเลยนะว่า ช่วงต้นเกมเนี่ย ฝึกสายเนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบพลังเราเด้งมากที่สุดแล้วนะผม ในช่วงเลเวล ห้าสิบห้า นะ คือแบบพุ่งโคตรไวอ่ะทุกคน <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาดันให้ทุกคนดูนะ ไม่รู้ว่าได้ดันแบบยังไงอ่ะ ดันสดๆให้ทุกคนดูหรือเปล่านะ แมนก็ดันมาก่อนนะผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมพลัง สี่แสนสาม นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะเลเวล ห้าสิบห้า นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะดันให้ทุกคนดูนะว่ามันเพิ่มเยอะแค่ไหนนะผม ไม่รู้ว่าเพิ่มกี่แสนนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็พลัง เอ้ย แล้วก็ support จีนอสนะผม support จีนอสก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ใครที่เป็นสายเติมน้อยหรือว่าสายเติม support เนี่ยก็สามารถเติมได้นะ ของใน support ก็จะคุ้มอยู่แล้วนะผม แพ็คที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นแพ็คอ่าแปดสามเก้านะ หรือว่าใครงบน้อยเนี่ย ก็จะเติมเป็น สามสี่เก้า ก็ได้นะผม ซึ่ง <coughs> ใน support ไอจีนอสเนี่ยก็จะมีของแบบมีของให้อัปเกรดหรือว่ามีของให้ดองเยอะแยะนะผม ไม่ว่าจะเป็นไอตัวเนี่ยตัว supply กันนะ เพราะว่า late game เนี่ยเราจำเป็นมากนะผม แล้วก็จะมีอะไรนะไอกล่องอุปกรณ์ส้มนะผม แล้วก็รูปโปรไฟล์เท่ๆไปใช้นะผม ถาวรด้วยนะ รูปโปรไฟล์จีนอสนะผม ใครที่ชอบจีนอสหรือว่าโอยจีนอสเนี่ยก็สามารถเติมได้นะผม แล้วก็จะมีไอเศษการ์ด buff นะผม เป็นการ์ด buff สีทองนะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะผม การ์ด buff เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่นะผม อืม ถ้าผมจำไม่ผิดน่ะ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะผม น่าจะ เจ็ดสิบ ขึ้นนะ เจ็ดสิบห้า นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็จะมีไออะไรนะอุปกรณ์กัดด้วยนะ เอาไว้อัพดาวของแดงนะผม แล้วก็จะมีเศษจีนอส อะไรอีกเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์ของทองนะ แล้วก็การ์ด buff แล้วพวกตั๋วสุ่มอะไรต่างๆนะผม แล้วก็จะมีไอจีนอสร่างสองเนี่ยนะ แต่ว่าจีนอสร่างนี้เนี่ยเราได้อยู่แล้วนะ ในด่านบทที่ห้านะผม ถ้าเราชนะเราก็จะได้จีนอสร่างนี้ไปเลยนะ <coughs> แล้วก็มีอะไรอีก มีอ่ากำไลนะผมข้อมือนะ เอาไปแลกของได้นะผม ซึ่งกำไลข้อมือเนี่ยก็สามารถแลก หลายอย่างได้นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วจีนอสนะ จะไปทำเป็น part สองก็ได้นะผม แล้วก็ลูกแก้วเฮลเฟเฟม ลูกแก้วเกลวินนะผม ซึ่งในแต่ละลูกแก้วเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดนะผม อย่างเช่นลูกแก้วเกลวินเนี่ยมันจะไปในอีกห้าสิบสี่วันนะ เฮลเฟเฟมก็จะไปในอีกร้อยสิบวันนะผม แล้วก็จีนอสเนี่ยมันเพิ่งเข้ามานะ หรืออีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกวันนะผมก็จะไปนะ support นะ เวลา support อยู่ประมาณ วันที่เท่าไหร่อ่ะ หมด ปีหน้านะผม วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเลยนะผม ก็หมดปีหน้าเลยนะ ยังมีเวลาเก็บ support อยู่นะผม แล้วก็จะมีเป็นอ่าตาระดับ S ด้วยนะ ซึ่งตาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ หายากนะ แล้วก็แบบ แลกเศษก็มันหาได้จากอ่าเชียร์มันเป็นแท่งไฟอ่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เปิดให้แลกนะผม มันจะเป็นแท่งไฟนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าน่าจะมีศึกดวลนะผม มันน่าจะเปิดนี่ไง อ๋อมันยังไม่ขึ้นนะ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะแบบ ศึกดวลน่าจะมานะ แล้วมันให้เราเชียร์นะผม ถ้าเราเชียร์อ่าคนที่ชนะเนี่ยเราก็จะได้แท่งไฟมานะผม ซึ่งแท่งไฟเนี่ยมันสามารถ แลกเป็นอ่าเศษอ่าอะไรวะ เศษอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้เอาเศษตานะผม ซึ่งเราสามารถแลกเป็นเศษตาได้นะ อืม แล้วก็จากตรงแรกตรงไหนอีกไม่รู้นะผม แล้วก็ ถ้าจะหาได้อีกเนี่ยก็จะเป็นอ่า กิจกรรมนะผมที่อ่าทางตัวเกมแจกนะ ซึ่งไอกิจกรรมกาโร่เนี่ยมันก็จะแจกเป็น อ่าอะไรอะ ตาระดับนักบวชนะ ตานักบวชนะผม นี่นะเป็นตานักบวชนะของกาโร่นะผม มันก็จะเป็นแบบแต่ละอีเวนต์อีเวนต์นะผม โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ ถ้าเลเวลสองร้อยนะ เราก็จะได้ลูกแก้วจีนอสนะผม ลูกแก้วจีนอสอยู่ไหนละ เวลสองร้อยนะ ชื่อ เอ้ยไม่ใช่ลูกแก้วจีนอสดิ มันจะเป็นกล่องจีนอสนะผม ซึ่งเราสามารถทำได้เลยนะผม support นะ ข้อดีของมันคือมันจะให้กล่องมานะผม แล้วก็มันสามารถทำได้เลยนะผม <coughs> ถ้าเรามีร่างสองนะ ที่เรา เอ้ยที่มันแจกนะผม นี่ หรือว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นร่างแรกนะผม แต่ว่าจีนอสเนี่ยจะเป็นร่างสองนะ แล้วก็จะมีไอปากกานะผมปากกาเอาไว้ อ่า เอาไว้ใช้ใช้ทำอะไรนะเป็นไอเทมหลอมการ์ด buff นะเป็นการ์ด buff การ์ด buff สีแดงนะผม ซึ่ง late game เนี่ยจำเป็นมากเลยนะ ก็ใครที่แบบเป็นสายเติมหรือว่าสายเติมน้อยนะจัด support นะคุ้มสุดนะผมแต่ว่า ถ้าใครอยากได้ลูกแก้วเนี่ยอืมผมว่าสามสี่เก้าไม่น่าได้นะผมเพราะแบบ คือมันไม่ได้เพิ่มเวลให้เรานะใครที่แบบอยากได้แบบ อะไรอะอยากได้ จีนอส ยู อาร์ แบบชัวร์ๆนะ ผมแนะนำเป็นแพ็คอ่าแปดสามเก้านะไม่ก็ เติมยัดนะผมนี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแบงค์เขียวนะก็จะได้มาสี่สิบแบงค์นะ ผมแนะนำให้อ่ายัดไปประมาณ สองแพ็คนะผมว่าถึงแน่นอนนะผมใครที่ไม่รีบนะแต่ว่าใครที่รีบนะ ก็ยัดแม่งให้หมดเลยนะ แพ็คอะไรนะร้อยยี่สิบแปดแบงค์นะสองแพ็คแล้วก็ห้าสิบแบงค์นะสองแพ็คแล้วก็ไอ้ห้าแบงค์นะก็กดกดไปเถอะนะมันได้ประมาณหนึ่งเวลนะผมก็สองแพ็คนะผม แล้วก็เติมตรงนี้อีกนะแปดสามเก้านะผมได้แน่นอนนะใครที่แบบรีบๆหน่อยนะผมแบบงบเยอะอะไรเงี้ยก็ยัดไปเลยนะผมใครที่งบน้อยนะ แบบผมแนะนำเป็นแพ็คแปดสามเก้านะ ได้ชัวร์นะถ้าเราขยันทำ quest นะผม จะว่าน่าจะได้ชัวร์นะเพราะว่าถ้าเราขยันทำ quest เนี่ยได้อยู่แล้วนะผม โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแลกได้นะแต่ว่ามันจะเปิดก็ต่อเมื่อ level support เราถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะผม ก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็วิดีโอวันที่สิบเอ็ดนะผมยังไม่ได้ดูเลยนะผม <coughs> ก็เรียนนะอ่าเพิ่งว่างนะผม ก็จะดูเป็นเพชรเหมือนเดิมนะโอเค ส่วนดวล real time นะดวล real time ก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะผม ก็มาตีกันทุกวันด้วยนะ ตีเวลาหกรอบนะผมเพื่อเอาเพชรนะแต่ว่าวันนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้มาตีนะ ก็เสียร้อยเพชรร้อยเพชรไปฟรีๆเลยนะผม โอเคก็ไม่เป็นไรนะแค่ร้อยเพชรนะผมเดี๋ยววันอื่นค่อยมาตีนะ ผมย้ำนะว่าควรมาตีทุกวันนะผมสายฟรีสายเติมหรือว่าสายเติมน้อยก็ห้ามพลาดนะ หนึ่งร้อยเพชรก็สำคัญเหมือนกันนะผมจะตีจะแพ้หรือว่าชนะก็มาตีกันด้วยนะผม ได้ร้อยเพชรก็ถือว่าคุ้มแล้วนะผม หรือว่าใครขยันหน่อยเนี่ยก็ตีให้ครบสิบห้ารอบไปเลยนะ มันก็จะแบบถ้าเราเลื่อนขั้นใช่ไหมมันก็จะมีรางวัลรี rank ด้วยนะผมผมเรียกเป็น rank แล้วกันนะ เนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันรีเนี่ยเราก็จะได้ของต่างๆนะผมนี่ สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ไหมใช่ไหม ถ้ามันรีเนี่ยเราก็จะได้ของนะเนี่ย ได้เป็นกาบัฟเป็นแผ่นกาบัฟนะ ระดับม่วงด้วยนะ แล้วก็ได้ไอการ์ดอัพดาวสี่ใบนะ สี่การ์ดนะผมแล้วก็เป็นฐาน figure นะ เป็นทองขั้นสามนะผมประมาณ สองฐานนะแล้วก็ไออะไรเนี่ยเหรียญต่อสู้นะเอาไปแลกของได้นะผม ซึ่งเหรียญต่อสู้เนี่ย แล้วก็จะมาแลกของได้นะ จะเป็น อ่า พวกพลังแฝงให้เราทีมตัวละครเรานะ เก่งขึ้นในโหมดดวล real time นะผม ซึ่งของที่ผมแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็น ไอ้นักบวชนี่นะ เพราะว่ามันจะ เพิ่ม speed ให้เรานะผม ซึ่งใครที่แบบเปิดก่อนได้เปรียบเนี่ย ตัวละครที่แบบ ตัวไหนที่แบบเปิดก่อนได้เปรียบนะ ก็ใส่เป็นนักบวชไปได้นะผม เป็นเซตนักบวชนะ แล้วก็จะมีกรอบเท่ๆด้วยนะผม แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยกรอบกรอบโปรไฟล์เนี่ยเราต้องถึงระดับ master ก่อนนะ ก็คือระดับผู้แข็งแกร่งนะผม master ก็ระดับไหนนะ ระดับ master ขอไปดูก่อนนะ master ก็ระดับสุดท้ายเลยนะผม เป็นระดับสูงสุดนะ ประลอง master นะผม เราก็จะสามารถแลกกรอบได้นะผม นี่กรอบโปรไฟล์ก็แบบโคตรเท่อะทุกคน แต่ว่าตัวละครเราก็ต้องแบบ meta พอสมควรนะ หรือว่าแบบ การจัดทีมนะผม ก็สามารถขึ้นไปได้นะ ก็ประมาณนี้นะผม <coughs> แล้วก็ arena สุดยอดนะ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะผม มันจะเป็นอ่าไต่เขานะ ซึ่งอ่าถ้าจะเปิดเนี่ย เราต้อง ขึ้นลานประลองเพชรระดับที่เท่าไหร่อะ ระดับที่สองร้อยสามสิบก่อนใช่ไหม มันมีเขียนบอกอยู่นะผม <coughs> นี่นะ ลานประลองอ่าสมาคม rank Diamond อยู่ อันดับที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบนะ เอ้ยสองร้อยสามสิบนะผม <laughs> โอเค ก็ อ่า เราต้อง รอให้อ่าลานประลอง Diamond เปิดก่อนนะผม แล้วเราก็ไต่ไปที่อ่าระดับที่สองร้อยสามสิบมันก็จะเปิดให้เราเล่นนะผม arena สุดยอดนะ เป็นโหมดไต่เขานะ ก็ควรอ่าไต่เขาทุกวันนะผม วันละสามรอบนะ ทั้งปีศาจแล้วก็ ฮีโร่เลยนะผม ซึ่งของในนั้นเนี่ยก็เป็นของที่สำคัญมากเลยนะผม สายฟรีเนี่ยควรลงทุกวันเลยนะ โอเค แล้วก็ อ่าวิดีโอ dungeon นะ ก็ดูเหมือนเดิมนะผม แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะ โอเค ส่วนกิลตรงลดราคากิลผมกดรับไปยังเนี่ย ยังนะ วันนี้ติดลบประมาณ สี่ร้อยสิบ นะผม โอเค เดี๋ยวผมกดรับเลยกันนะ ประมาณ ยี่สิบแปด คนนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปลุ้นตั๋วม่วงให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ตั๋วม่วงผมก็ครบ ยี่สิบ เศษแล้วนะ ผมอยากได้เป็นอ่า เอช พี เปอร์เซ็นต์นะผม เอาไปใส่ให้ Super Dark Shine เอส อาร์ บวกนะ <coughs> ถ้าเสียงผมไม่ค่อยชัดหรือว่าเสียงผมเปลี่ยนไปก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่าผมแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะผม เสียงผมก็เลยแบบเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไปเลยนะ ตัวม่วง ยี่สิบ เศษนะ โอเค กดเปิดไปเลย แล้วไซตามะก็วิดพื้นอีกแล้ว อืม วิดพื้นก่อน ขยันนะ ขยัน ขยันวิดพื้น วิได้เป็นนักดาบนะผม เป็นระดับแรด้วยนะ มีหลายออฟนะผม ชึบ <laughs> โห คือแบบออฟมาเป็นแถบเป็นแถบอะแต่ว่า ออฟหลักเป็นป้องกันป้องกัน <laughs> โอ้โห โอเค โคตรเกลือเลย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัวละครดีกว่านะ โอ้ยไซตามะก็วิท ช่วงนี้แบบ ไซตามะวิทบ่อยนะ ตั้งแต่อัปเดตมาละ ยังไม่แก้อีกนะ แบบวิทโคตรบ่อยอะทุกคน <coughs> โอเค ตัวละครผมก็จะเหมือนเดิมนะ แล้วก็อัพดาวม่วงมา ตัวละครละหนึ่งดาวนะผม จะเป็นอ่าซูเปอร์ดักชายนะหนึ่งดาวม่วงฟูบุกิหนึ่งดาวม่วง แล้วก็โซนิกหนึ่งดาวม่วงนะ ผมจะอัพตัวที่แบบใช้ยาวๆนะผม ซึ่งโซนิกเนี่ยผมใช้ยาวแน่นอนนะ เอามา buff speed ให้ทีมนะผม แล้วก็ฟูบุกิเนี่ย ผมรอย่อยให้เกียโลนะ เกียโลจะเป็นคอ ยู อาร์ นะผม ที่มาใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะผม ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมา ดันพลังให้ทุกคนดูนะผมว่าจาก สี่แสนสาม เนี่ย พลังจะไปถึงเท่าไหร่นะผมสายฟรีนะ อี พี หน้าก็น่าจะเป็น อี พี ที่สิบสองนะผม ผมจะดันพลังให้ทุกคนดูนะ ว่าสายฟรีเนี่ยจะติด top ได้หรือเปล่านะ top ผมตอนนี้ประมาณ top เท่าไหร่เนี่ย top ร้อยบวกนะ ประมาณร้อยยี่สิบบวกหรือเปล่า เนี่ยประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะผม ร้อยสามสิบห้านะ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ มาดูกันนะว่า อันดับพลังผมเนี่ยจะไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะผม จากอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมมา รีวิว support อ่าจีนอสให้คนดูนะ เป็น support จีนอสระดับ ยู อาร์ นะ แล้วก็มาอัปเดตพลังนะผม คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผม ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ